จุงกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ มาสวัสดีพี่น้องกลางทุ่งนานะครับ กับบรรยากาศฝนทุกวันนะครับ น้องอะไรนะครับ น้องโนรูนะครับ ท่วมทุกหย่อมหญ้านะครับ ก็สืบเนื่องมาจากที่น้ำเยอะนะครับ ก็พี่น้องได้ใช้รถไถนะครับ รถไถเดินตามเราไปนา แล้วก็ได้ประสบอุบัติเหตุตกน้ำนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาหา ก็ไม่ใช่มาหานะครับ จะมาแนะนำพี่น้องรายละเอียด เล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายเรื่องอะไหล่เครื่องยนต์ที่ก่อนจะตกน้ำแล้วก็ดับไปในที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าอุบัติเหตุนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ เพราะว่าพี่น้องต้องใช้รถไถเดินตามเรานี่ขับไปนาแทบจะทุกวันนะครับ ก็ทางที่เราขับไปนี่ บางทีเราอาจจะไม่รู้หรือไม่ทราบนะครับ ว่ามันมีทางตรงไหนมันชำรุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันได้ท่วมในบริเวณที่เราขับไปนะครับ มันอาจจะมีทางยุบหรือว่าถูกน้ำกัดเซาะดินไปอย่างนี้นะครับ เราก็ขับรถไถลงไปแบบที่ไม่รู้ตัวนะครับ ทีนี้เราก็ตกใจนะครับ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ถูกนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์ยังติดเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็มันดับไปเองอย่างนี้ มันจะทำให้ความเสียหายแล้วก็เสียตังค์พี่น้องไปหลายบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็จะแนะนำพี่น้องนะครับว่าก่อนที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราควรจะมีสตินะครับ ในขณะที่เราขับรถไปเนี่ยนะครับ <laughs> และได้บาทนะครับ ก็ก่อนที่เราจะขับหรือเกิดอุบัติเหตุที่ตกน้ำไปแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีสตินี่ เราควรจะดับเครื่องก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุแบบว่าจะคว่ำลงน้ำหรือว่าจะตกน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าเราดับเครื่องยนต์ไม่ทัน ก็อย่างน้อยก็ให้เครื่องยนต์ที่เราขับนี่ให้อยู่รอบต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องยนต์ของเรานี่อยู่ในรอบที่สูงนี่ มันจะทำให้ก้านสูบพี่น้องนี่คด แล้วก็ ถ้ารอบสูงมากนี่ คดไม่พอมันอาจจะขาดแล้วก็ จะหมุนไปทั่วแล้วก็จะไป ทำให้เสื้อสูบพี่น้องทะลุได้นะครับ แล้วก็ จะเสียตังค์เยอะนะครับ ก็ทำไง เราก็ควรจะมีสติในการขับขี่นะครับ ก็เราก็ต้องดับเครื่องให้ได้ก่อนที่เครื่องยนต์ น้ำจะเข้าเครื่องแล้วก็ดับไปเองนะครับ ก็ให้จำไว้เลยนะครับ ว่าเราควรจะดับเครื่อง หรือว่าเกิดอุบัติเหตุบน ทางที่ไม่มีน้ำก็ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ก็ขอให้ดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ ก็หลายๆคนบางที ท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าก้านนี่มันคดได้ยังไงนะครับ ก็ น้ำมันเข้าไปฝั่ง ท่อไอดีนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์นี่ มันหมุนอยู่นะครับ ลูกสูบมันก็ ดูดน้ำเข้า ฝั่งท่อไอดีนะครับ แล้วก็ถูกอัด ไปในกระบอกสูบ ทีนี้น้ำมันระบายออกไม่ได้นะครับ มันก็ถูกอัดกับ ฝาสูบลูกสูบแล้วก็กระบอกสูบอย่างนี้นะครับ ก็ ไปทำให้ก้านสูบพี่น้องคด หรือขาด ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ ET เครื่อง ใหม่ๆ ET แล้วก็พวก RT นะครับ เล่มมันเล็ก มันทำมาเล็กนะครับทำมาสั้นนะครับ ถ้าเครื่องยนต์หมุน รอบไม่สูงมากก็ เล่มขาดก่อนที่ ก้านสูบมัน จะงอนะครับ มันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้ารอบเครื่องยนต์สูงแบบนี้นะครับ ถึงเล่มจะขาด แต่ การเหวี่ยงของล้อช่วยแรงนี่มันจะ ทำให้ก้านสูบเรางอไปด้วยนะครับ ก็คือสรุปว่า เราควรจะดับเครื่องให้ทันท่วงทีนะครับ ก่อนที่จะเกิด อุบัติเหตุ นะครับ แต่ถ้า เราทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยนะครับ เลยตามเลย ให้ รถเรา เป็นอุบัติเหตุไป ขอให้คนปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเป็น เครื่องยันมานี่นะครับ ตกน้ำนี่ อัตราการสูบคดนี่จะเยอะนะครับ เพราะว่า เล่มมัน ใหญ่นะครับ มันไม่ขาดง่ายนะครับ แต่ก็ขาดเหมือนกันนะครับ ในรอบที่เครื่องยนต์สูงนะครับ เฮ้ย เอ้ย นะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ฤดูน้ำหลากนะครับ น้องโนรูนะครับ ท่วมทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ